ห้าห้าสี่สามสองไปค่ะอ่ะเรื่องนี้จับปงจับปืนเป็นตัวเราอีกแล้ว
ก็จริงๆก็จับปืนมาหลายเรื่องแล้วฮะก็เรื่องนี้แต่มาจับปืนในในเขาเรียกว่าเป็นตำรวจที่ยศค่อนข้างที่จะน้อย
เออ
แต่ว่ามีความมุ่งมั่นครับก็สนุกดีครับเป็น
จ้ะ
character ที่ที่เราไม่เคยได้เล่นแบบนี้ มันเป็นความเขาเรียกว่ามีความมุทะลุ มีความกล้ามีเก่งเกินยศอะไรเงี้ยก็ก็สนุกดีครับ
อืม เออ
ดูพูดนี้เรามีแบบว่า love ทรง love scene มีกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักไหมเออ
มีด้วยไหม
love scene นี้จริง ๆ แล้วถ้าทั้งเรื่องเนี่ยมีครั้งเดียว
อืม
มีครั้งเดียวครับ
น้อยมาก
น้อยมากน้อยมากก็จะเป็นการที่ค่อนข้างที่ด้วยความที่เรื่องนี้มันจะเล่าไปในเรื่องของมุมมุมตำรวจยศน้อยอะไรซะมากกว่า อาจจะในเรื่องของความโรแมนติกความรักอาจจะไม่ไม่ได้ชูตรงนั้นครับ
เออเราเราแบบว่าเหมือนกับว่าแบบคิดยังไงไหมที่แบบว่าในเออในยุคปัจจุบันด้วยคนก็อาจจะแบบว่ามาแอบอิงกันเหมือนกับว่าเราอาจจะมาต่อกันว่าแบบกับเรื่องตำรวจเรื่องตำรวจในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ ว้า ขออภัยด้วยจ้ะ ขออภัยด้วยนะครับ
อุ้ย ร่วงแล้วมีอินไซต์ก็ได้อินไซต์ก็ได้ครับ
ครับอะไรนะฮะ
เออ คนคนก็อาจจะจะมามาโยงมาจับโยงอะไรกับเรื่องของตำรวจในปัจจุบันที่มันมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราเราจะมาหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมมันอาจจะมีแหละเนาะยูโรเนาะ
มันมันไม่มีด้วยความที่ละครเรามันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเรื่องเรื่องสมมุติด้วยครับเอออาจจะไม่ได้ไม่ได้เอาความจริงมาเล่นแล้วก็ไอ้ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นละครที่ย้อนย้อนย้อนยุคกลับไปครับไม่ใช่ไม่ใช่ละครปัจจุบัน
อ่า อืม
เป็นละครที่ย้อนกลับไป ยี่สิบ ปีที่แล้วครับก็เลยอาจจะจะไม่ได้ไม่ได้โยงหรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องจริงครับ
จ้ะ อืม
อ่ะขออนุญาตถามตอนนี้สัญญาของเราช่องเจ็ด
สัญญาของเรา
ครับสัญญากับทางช่องเจ็ดตอนนี้ก็ก็ยังมีอยู่ครับเหลืออีกประมาณหนึ่งปีครับหนึ่งปีเต็มๆครับผมละครก็ยังมีอีกสองเรื่องที่ยังไม่ได้ออกอากาศก็จะมีไฟน้ำค้างแล้วก็คนกล้าท้าชนด้วย
อืม อืมที่ที่จริงยูโรพอมันใกล้จะหมดอย่างเงี้ยเรามีการเริ่มแบบคุยหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วทางช่องอาจจะอาจจะเรียกคุยก่อนก่อนหมดสัญญานะครับก็เห็นเกริ่นๆมาแล้วแหละแต่ก็แต่ว่ายังยังไม่ได้เรียกเข้าไปคุยอย่างเป็นทางการครับว่าทางช่องจะต่อหรือเปล่าหรือยังไงครับก็ก็รอทางผู้ใหญ่ติดต่อมาครับ
อย่างอย่างอย่างในช่องเราเนี่ยคนแบบว่าโบยบินไปหลายคน
ครับ
อ่าเรามีสิทธิ์มีเสียงไหม
เออ
โหก็ค่อนข้างที่จะยากนะด้วยความที่ผมผมก็ก็รู้สึกดีกับกับกับอ่าทางสังกัดนี้นะครับที่เขาก็
อืม
คอยสนับสนุนคอยให้ให้ละครคอยให้งานมาตลอดก็ก็ถือว่าเป็นช่องที่ที่ที่ผมรักช่องหนึ่งเพราะว่าเราก็เติบโตมาจากช่องนี้ครับ
อืม
ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะไปไหนยกเว้นเขาจะเอาหรือเปล่า <laughs> ก็ก็ต้องรอต้องรออีกทีหนึ่งครับรอรอใกล้วันก็สิ้นปีนู่นแหละครับ
โอ้
อย่างเราก็เหมือนแบบว่าเป็นโลโก้ของช่องเจ็ด
เออ
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
เป็นลูกหม้อลูกรัก
ไม่ไม่ไม่
เป็นลูกหม้อลูกรักละครแบบปีนึงก็สองสามเรื่อง
ไม่ได้ขนาดนั้น ครับ
อืม
อ่า เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ไม่
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มองผมว่ามองมองปัจจุบันดีกว่า
ครับ
ตอนนี้ก็มองปัจจุบันว่าเรายังมีสัญญาอยู่แล้วเราก็ยังมีละครที่ต้องเล่นอยู่ยังทำงานกับตรงนี้อยู่ซึ่งละครก็มีเรื่อยๆก็เห็นว่าจะมีติดมีเข้ามาอีกด้วย
อืม อืม
ครับก็ก็ยังมีความสุขอยู่ครับ
เราลุ้นกันต่อไปเนาะ
อืม
ก็ต้องรอรอไม่ใช่ไม่ลุ้นสิผมก็ลุ้นว่าผมจะต้อง
ไม่ลุ้นเลย
<laughs> มีหรือเปล่าก็รอรอทางผู้ใหญ่เรียกครับ
เออมันทำให้เราแบบตัดสินใจอะไรยากลำบากอะไรอย่างนี้ไหมยูโรพอหลายคนบอกว่าเออมันคือละครก็ต่อเนื่องอะไรก็ต่อเนื่องมีงานตลอด
ก็ก็ตัดสินใจยากอยู่อยู่ครับก็ จริงๆเราเราถ้าสมมุติว่าทางผู้ใหญ่เรียกไปคุยเราก็อาจจะตกลงก็ได้ครับเพราะว่าข้างนอกก็ ถ้าผมออกไปก็น่าจะลำบากอยู่
เออ
ครับ
อ่า
ครับ
อ่ะ ขออนุญาตถามเรื่องนี้นึง
อีกหนึ่งเรื่อง
ทิสาเออตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับทิสา
ครับ โอ้ผมตอบมาหลายสัมภาษณ์แล้ว <laughs> ครับก็
เออ
ก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันครับที่แบบเราเราเราเคยทำงานด้วยกันก็มีความสนิทกัน
อืม
แล้วก็ได้เล่นเกมบ้างเล่นเกมเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆ
เป็นการ
ครับก็ไม่ได้มีอะไรก็เป็นเพื่อนกัน
มันไม่สามารถที่จะพัฒนาไป มากกว่าเพื่อน
หรืออะไรอย่างนี้เพิ่มเพิ่ม
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ไม่รู้อนาคตแต่ว่าตอนนี้เราเราเป็นเพื่อนกันที่แบบเออเราก็คุยกันได้ครับก็แซวๆกันได้
อืม ครับอืมมันเขาก็แบบให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าเอออยากให้มาถามยูโรอยากให้มาบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยว่ายังอะไรยังไงกับเขา
ครับ จริงๆเราเราก็คุยกันข้างหลังนะว่าเขาก็สัมภาษณ์เราก็ก็บอกไปเลยก็ไม่ได้มีอะไรครับ
อ่า อืมอืม
ใช่ ก็ ผมก็เห็นนักข่าวตามผมมาหลายหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ
อ่ะแล้วแล้วที่เราเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเออนี่แหละคนนี้แหละเป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยในในไลฟ์ของพี่นิวนิวอ่ะคือไอ้นั้นมันยังไงยูโรจ๋าชี้แจงหน่อยจ้ะ
ด้วยความที่ผมเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วผมก็คอมเมนต์คอมเมนต์แบบนั้นอยู่แล้วไม่ได้แค่คุณฐิสาผมก็คอมเมนต์ไปไม่ได้คิดอะไรด้วยความที่ผมแบบเป็นคนติดตลก
อ่า อืม อืม
เป็นคนชอบแซวเป็นคนชอบพูดพูดไปเรื่อยแต่ไม่ได้มีอะไรจริงจัง
เออแต่มันก็ทำให้หลายคนแบบกรี๊ดกราร์ดนี้พูดว่าเออนี่แหละมันคือแบบจริงหรือเปล่า
อ่า
อ่า
ครับก็ ความผิดผมใช่ไหม <laughs> ความผิดผมที่มันเกิดเรื่องนี้ใช่ไหม
เออ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรครับก็เราก็แซวไปเพราะว่าคุณนิวเขาก็ชอบเชียร์เขาชอบผมก็เลยแทงไปแกล้งเขา
อืม อ่ะ เออฟีด feedback หลังจากนั้นได้เช็คไหมว่าเออคนก็แบบว่าเชียร์จิ้นหนักนะอะไรอย่างเงี้ยเราได้แบบเราได้เห็นไหม
เราเราก็เห็นเห็นแฟนคลับมีความสุขเราก็โอเคนะแต่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวถ้า เราลองพาดหัวให้พี่สิ
พาดหัวว่า
กับทิสาให้เราพี่พาดว่าอะไรรอบนี้
เผยชัด
พาดว่าอะไร เออ
แจงสถานะ
เคยไปรอบต่อไปก็มาอีกเหมือนเดิม
วะ
<laughs> รอบไปก็มาอีกเหมือนเดิม
เออ
เออ
เออไม่คืออยากให้แบบหลายคนเนี่ยอยากฟันธงเออมันจะแบบกึกกักหรือกำกวมอะไรอย่างนี้ไงมันเออ
เขาอยากจะให้ฝ่ายชายเป็นคนพูดก่อน
เป็นคนพูดพูด
ฝากแจ้งคนเพื่อก่อน ก็เป็นเพื่อนกันครับ
อืมอ่ะลุ้นพัฒนาก็คือรออย่างนี้เหรอ
พัฒนาก็ยังไม่รู้อ่ะไม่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 
อืม
ไม่ครับ
แรงชงแรงเชียร์มันขึ้นไหมยูโร
ก็ดีก็ดีนะแรงเชียร์ก็เยอะนะ
support เออ
ผมคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรไปก็มีการกดไลค์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่าแบบหลายคู่เขาก็แบบรอเชียร์เขาก็รู้สุดท้ายก็เป็นจริงนะ
ใช่
อ๋อ
เราก็คือขึ้นได้เท่านี้
ก็ก็ก็เชียร์ไปก่อนแล้วกันนะ
จากคู่จิ้นเป็นคู่จริงได้ไหม
<laughs> ยังยังยังครับตอนนี้ยังครับ
โอเคขอบคุณยูโรคร
ขอบคุณคัรับ
บ เนี่ยจะสัมภาษณ์